เราไม่รู้จักพี่บอกว่าผมบอกเฮ้ยมึงต้องไปเรียน
อ่า อ่ะเอางี้วันนี้จริงๆเราอยากให้คุณบอยพูดแค่ประมาณ2 ชั่วโมงเลยนะครับเพราะเนื้อหาเยอะมากแต่ว่าเวลาเราเตรียมมาน้อยเดี๋ยวไหนเชิญพี่ป๋องขึ้นมาแล้วยังไม่ได้หยิบไมค์ขึ้นมาเลยถามพี่ป๋องนิดนึงแล้วกันไหนๆก็เมื่อกี้ถูกพาดพิง
ทราบมาก่อนหรือเปล่าว่าเป็นไอดอลในการเปลี่ยนตลาดค่ะเป็นตลาด
แล้วก่อนเป็นไอดอลทราบมาก่อนหรือเปล่าว่าถูกมองด้วยสายตาแบบนั้น
เรื่องธรรมดา ฮัลโหล ฮัลโหลครับ จริงๆก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับเพราะว่าผมก็อ้วนจริง แต่ตอนนั้นที่ว่าอ้วนนะตอนนั้นหนัก85
ตอนนี้ล่ะคะ
ตอนนี้100 กว่า
อันนี้ทำ new high ใช่ไหมครับ
คนเรามันต้องโตนะคนเรามันต้องพัฒนา
ต้องโต โตไปตามพอร์ต
พอ
คืออาม่าสอนไว้ว่าท้องแตกดีกว่าของเหลือก็กินเข้าไปเลย
ครับ
ใช่แหละครับก็อย่างว่าเลยครับ รู้ป่ะฮะผมอ่ะที่เจอแรกวันที่แนะนำตัว ฮัลโหล
อืม
ผมก็เอ๊ะไอ้นี่มันใครวะหน้าเหมือนตูนบอดี้สแลมมาก
เออคล้ายจริงคล้ายจริง
เนี่ยแม่ทำไมคุณมองเขาอย่างนั้นเขามองคุณหล่อมาก
ผมก็ เอ๊ะมันแขนมันมีรอยสักเปล่าวะมันเหมือนเว้ย เมื่อกี้มันแนะนำตัวว่าอะไรวะผมก็เพราะว่าถ้าเป็นตูนเนี่ยก็จะเป็นเด็กสวนกุหลาบใช่ไหมแล้วผมเป็นเด็กสวนกุหลาบผมจะได้ไปทัก
อ่า อ๋อ
แล้วก็เพื่อนผมสักพักนึงก็สะกิดบอกไม่ใช่ไม่ใช่บอย Tha Phrachan
ครับ
ผมก็อ๋อ เซียนพระเซียนพระ
เอาแสดงพี่รู้จักตั้งแต่แรก
อ๋อมีคนรู้จักเหรอคะ
รู้แต่ไม่เคยเจอตัวจริง
โอ้โหนี่ข้างในใหม่นะฮะข้างในใหม่
เพราะว่า เขาดังอยู่แล้วนี่เขาออกรายการอะไร
อ่า
เจาะใจอะไรใช่ไหม
อ๋อก็
ถูกป่าวะ
ถูกครับ
เจาะใจเจาะไข่แดงใช่ไหม รายการเจาะใจใช่ไหมนั่นแหละ
โอเคโอเค
เฮ้ยเจาะใจป่าวะ
ครับ
เออใช่
โอเคครับ
ผมก็คุ้นๆอยู่
ฉันก็ไม่มั่นใจนะ
ผมว่าสองคนนี้นะ เที่ยงคืนก็ยังไม่เสร็จคุยยาวแน่เลย
ก็นั่นแหละก็คือจริงๆก็รู้จักกันที่ RD นะครับ
ครับ ครับ
แล้วแนะนำอะไรในด้านการลงทุนกับคุณบอยไปบ้างคะ
ก็ คือ วิธีผมก็แนะนำเหมือนกับที่แนะนำทุกคนเลยครับ
อืม
ก็คือผมมาจากกราฟผมก็แนะนำจากกราฟแต่หลายๆท่านอาจจะมาจาก
fundamental การเงิน
fundamental ก็ได้นะฮะหรือว่าอะไรหลายๆอย่างใช่ไหมครับ
นะครับ ครับ
ก็ในที่นี้นะครับผมก็จริงๆแล้วนะมีเซียนเทคนิคที่เป็นระดับอาจารย์ผมอยู่ในนี้หลายคนเลยนะครับ
ครับ
เนี่ยครับก็เขาก็อยู่ในงานนี้ด้วยนะแต่เขาไม่อยากเปิดเผยตัวนะครับ
ครับ
เขาเป็นคนที่สร้างแรงบันดาลใจให้ผมเลยนะครับ
ครับ
ก็อยู่ในงานนี้ด้วยนะครับเขาชื่อเฮียแอร์นะครับปัจจุบันเขาอยู่กิมเอง
โอเค
ใช่ไหมแล้วเขาเล่นกราฟเก่งมาก
ครับ
นะครับจนผมเนี่ยทึ่งเลยแล้วผมก็เลยคิดว่าผมจะไปทำเองบ้าง
อืม
แล้วก็มีตอนนั้นผมจำได้ว่าผมเล่นเทคนิคเนี่ยก็มีพี่ชายผมก็นั่งอยู่นี่คนนึงฮะเฮียชัยพัฒน์เขาก็เป็นคนเอาหนังสือเทคนิคเล่มแรกมาให้ผมนะเท่าที่จำได้
ครับ
ก็ขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะที่ทำให้ผมได้เล่นเทคนิคนะครับ
ครับเอาขอเสียงปรบมือนะกับทุกท่านที่ ชื่อมาแล้วขอบคุณพี่ป๋องด้วยนะครับ ทิ้งท้ายให้คุณบอยทิ้งท้ายนิดนึง
คือหลังจากที่ผมมาเจอพี่ป๋องนะฮะผมจะทิ้งท้ายนิดนึงก็คือผมหลังจากที่ผมมาเจอพี่ป๋อง ผมได้มีโอกาสพบกับพี่เก่งนะฮะพี่เก่งที่เป็นเพื่อนซีกับพี่ป๋องพี่เก่งเป็นคนพาให้ผมมาเจอกับเสี่ยยักษ์นะครับหรือพี่ยักษ์นะจนกระทั่งหลังจากก่อนหน้านี้ที่ผมมาเล่นหุ้นด้วยตัวเองเหมือนผมเล่น day trade ทำไรค้าขายพอโดน4 ล้านไม่กล้า cut พอมา cut อีกทีก็โดน10 ล้านแล้วก็เริ่มชักงงๆเริ่มเสียศูนย์ก็ด้วยความที่ผมอาจจะสนิทกับพี่ป๋องแต่ด้วยความที่เกรงใจด้วยก็เลยไม่กล้าโทรถามว่าพี่ป๋องควรจะทำยังไงพี่ป๋องบอกเฮ้ยทุกสิ่งทุกอย่างแล้วแต่มึง ถ้ามึงคิดว่ามึงว่ามองมันไม่ดีแล้วมึงขายไปเลยมึงมารับล่างดีกว่าอันนี้คือสิ่งที่พี่ป๋องก็แนะนำผมจนกระทั่งผมมาเจอกับ เสี่ยยักษ์นะครับหรือพี่ยักษ์นะครับคือก่อนที่ผมจะมาสู่วงการหุ้นเนี่ยผมเคยได้ยินชื่อพี่ยักษ์อยู่แล้วแต่ด้วยตัวที่ผมด้วยความที่ผมมาเป็นเด็กผมเชื่อว่าวันหนึ่งผมคงไม่มีโอกาสได้เจอท่านอยู่แล้ว แต่มาบังเอิญว่ามีอยู่งานนั้นที่ได้มีโอกาสเจอเสี่ยยักษ์ครั้งแรกคืองานที่ผมได้เจอกับคุณตันนะฮะ เพราะว่าพี่เก่งเป็นคนพาให้ผมมาเจอกับพี่ยักษ์แล้วมาเจอคุณตันถึงได้มีโอกาสได้คุยกับทางพี่ยักษ์นะครับพี่ยักษ์ก็เป็นบุคคลหนึ่งที่ทำให้ผมมีความฝันต่อจากที่เจอกับพี่ป๋อง
ครับ
ว่าวันหนึ่ง คุณทำได้
ครับ
คุณผมคือผม ขอเรียนเชิญพี่ยักษ์หน่อยแล้วกันครับพี่ยักษ์
เดี๋ยวมีคิวขึ้นมาอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
โอเคคือหลังจากที่ผมเจอพี่ยักษ์เจอพี่ป๋องทั้งสองคนเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจผมทำให้ผมเริ่มที่จะคิดว่าโอเคการถือหุ้นคุณอย่าเล่น day trade ละคุณต้องถือให้ยาวนานหน่อยตอนหลังผมก็เริ่มจากถือแค่3
ครับ
วัน มาเจอพี่ยักษ์ก็ถือแค่3 เดือนก็เริ่มนานขึ้นแล้วก็พี่ยักษ์ก็จะแนะนำในสิ่งที่เป็นไปได้
อืม
แล้วเขาก็บอกผมว่าคุณต้องสู้แม้ขณะฝัน
อืม
เขาเป็นท่านก็เป็นแรงบันดาลใจอันหนึ่งที่ทำให้ผมยืนหยัดอยู่ตรงนี้ได้
ครับ
จากเซียนพระสู่การลงทุนครับ
ครับขอเรียกว่ามือดังให้กับคุณบอยด้วยนะครับบอย Tha Phrachan แล้วก็พี่ป๋องวัชระแก้วสว่างวันนี้โอ้โหมาพูดคุยกับเรา